โอ้ยจักมาจังไดเนาะ
<laughs> จักมาแต่ไสทั้งเผิงพุ่นน่ะเผิงกะยาวๆอยู่ไม่พิมพ์พุ่นน่ะ
มึงมังมึงมังอยู่เขาไอ้ปองเพิ่นก็มากินน้ำอยู่นี้
เอาป้องอืม
น้ำไว้เพิ่นเต่าก็อยู่นี้โอ
เต่ากับ้มานี่จังว่างงเลย ฝนตก มาจากไหนยังหูจักอยู่นี่พี่น้อง เต่าน้อย มันเป็นเพิ่นมาให้โศกติมันทั้งเต่าทั้ง งู ทั้งเพิง
เต่าทั้งงูทั้งเพิงงูก็มาอันอยู่อันไกลๆหัวแม่พิมพ์ <laughs> เลื่อยก็มาจนว่าสิถึงหัว
มีเลขบ่พี่น้อง
คักแน่มีแต่แนวเหตุการณ์แปลกแต่น้อสิได้ หนีลมหนีตายกระดองจนแตกเมิดเนาะจ้ะจะเข้ามาจังได้ฝนตกเมื่อคืนนี่แหละก็ตกบ่แห้งเนาะมีแต่ลมหลายจ้ะ จังไดล่ะมาโผล่วออยู่นี่จะเข้ามาจังได้ พอที่ระแป้งมาท่าคอเลขแล้วเด้อจ้ะ วันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกนี่แหละจ้ะมีแต่แนวมานำโศกนำลาบเทิงเพิงเทิงเตาเทิงงู มื้อเช้ากะอีกับปิงตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่แหละจ้ะสามสี่อย่าง เห็นในงวดนี้เนาะค่ะ
เอาเบิ่งเอาบาน
แต่ว่านี่เตาเตาหน่อย จักมาจังใด เอาคือแดงจึงคืงอยู่แท้ อีกซี่เบิงซอยกันเด้อจ้ะ ขอในเด้อ ให้เห็นเป็นตัวแดงแดง มันสิมาให้โชคให้ลาภอีหลีก็ได้ เบิ่งเนี่ยล่ะเป็น
แต่จังว่าเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
เป็น เป็นเริ่มออกมาบ่ นี่นี่นี่
เอาสี่เลย เร่งหาอยู่ ผู้ใดสิเห็นเป็นตัวใดนำกันเบิ่งนำกันเด้อแปะซอยกันเด้อพี่น้องเลย เห็นไป
สรุปแล้วพ่อที่เห็นตัวใดในเตาจ้ะ
เห็นเป็น สี่สอง
สี่สองสองสี่นี่ละเนาะ
สี่สองสองสี่นี่ล่ะเห็นแต่ว่าเป็น
เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งโหลดบาดนี่
ถ้าเบิ่งซอยกันเอาผู้ใดเห็นเป็นตัวใด
เอามาแต่ใส่คือยังแตบๆมา
หน่วยมัตนาบ้าน น้องเอื้อนใส่ก็เลยมา
น้องใดล่ะ
น้องจู
น้องตูโน่นมันเก่าหัน
อืม
ว่าจังใด
โอ้ยเพิ่นว่า จอดอยู่หน้าบ้านเอิ้นข่อยกากๆอยู่ก็เลยออกไปหาเพิ่น เพิ่นว่า เจ้าของ นอนบ้านเก่ามาบอกแล้ว ตัวเดียวเลยว่าซั่น
โอ้คือสิเด็ดแท้เนาะ
แต่ว่าสิเว้าสู่ฟังนะเพิ่นว่าเพิ่นให้มาและเด้อนี่เพิ่นว่า เขามาบอกแล้ว บ่เก้าบ่เก้าหากับเก้าสี่เด้อว่าซั่น สองตัวนี่แหละว่าซั่นว่า นวลบ้านเก่า
ผีมาบอกคือเก่าแม่นบ่
ผีมาซ้ำใส่หูเลยเด้เดี๋ยวแม่พิมพ์
งวดวังหันก็เจ็ดหนึ่ง
อืมนั่นละแบบเดียวกันเลยแบบเดียวกับปันพอกันเอิ้นเอิ้นไปเพิ่นมาจอดรถอยู่หน้าบ้านก็เลยไป
บ้านเด้อจ้ะพระอุทิศ
เก้าสี่เพิ่นว่านี่ เพิ่นบอกเก้าหาตอนนั้นเพิ่นบอกเก้าหาครับเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า เก้าสี่
เน็ตเน็ตเลยแมันบ่จ้ะ
มาซ้ำใส่หูเลยเพิ่นบอกว่าไป ไปซื้อเอาเลยว่าซั่น
แต่ว่าเลขเต่าเฮาพอที่เห็นเมื่อวานนี่สี่สองสองสี่แม่นบ่
แต่ว่าเบิ่งคุ้มเบิ่งก็ไม่พิมพ์นั่นล่ะ
สี่สองสองสี่ซั่น
นี่เลขเตา เลขนี่แน่นอนเลยของน้องเพราะว่าเพิ่น
แต่ว่าของน้องตู่มันตรงกับพระอุทิศแน่นอนแล้ว
เพิ่นนั่นก็บอกให้ฟังเนาะเห็นพออาทิตย์ก็เตือนไปพออาทิตย์แม่นหยังล่ะ โอ้ยเพิ่นมาบอกแล้วว่าซั่น
เอาเพิ่นถูกเจ็ดหนึ่งบอกคือบ่เขียนให้ เอฟ ซีเบิ่งแหน่
โอ้ยกับเพิ่นมาบอกเจ็ดหนึ่งน่ะผู้เก่าน่ะมามาซิมใส่หูเลยเด้มากระซิบใส่หูเพิ่น
ผู้เก่า ออกคักๆดิ
ผู้นี่ผู้มาบอกเลขเจ็ดหนึ่งนี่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 งวดวันหนึ่งนั่นเพิ่นมาบอกงวดนี่เก้าสี่ น้องตูนี่โน่นบ้านเก่านี่ อันเพิ่นมาซ้ำใส่หูย่ำไหนแม่นย่ำนั่น คือนี่ เฮียนพ่ออูนี่โน่นบ้านเก่านี่เด้อ คันคันมาบอกพอ ก็บ่ได้มาบอกลูกคันมาบอกลูกก็บ่ได้บอกพ่อนี่คือ มาบอกลูกชายเพิ่น โน่นบ้านเก่านี่เก้าซี กันกันนำเลยแหละนี่เก้าซีนี่นำเลยจัดเลยนี่ ตรงกันกับพ่ออุทิศฝันบอกก็เจ้าแบกกล้วยมาให้ เพิ่นมาย่ำตัวนี้เลยนี่มาซ้ำใส่หูเลยย่ำเลย บ่ต้องขึ้นบ่ต้องลงเลยนำเลยตัวเดียวเลยเน็ตๆเลยเพิ่นเว้าดินี่ก็เอามาเว้าสู่ฟัง คัก เก้าซีนี่ล่ะมองเพิ่นถือเจ็ดหนึ่งนั่น ผู้เดียวกันมาบอก
ถูกแล้ว ค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกเด้อจ้ะให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำกันทุกคนเทิงเลขน้องตู่โนนบ้านเก่าเนาะจ้ะ เก้าสี่มาย้ำโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ ผีอัน อยู่โนนบ้านเก่านั่นล่ะจ้ะผู้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภตลอดเนาะเพิ่นมาบอก เน้นๆเลยจ้ะเก้าสี่เก้าห้า ตรงกับเลขพระอุทิศเด้อจ้ะ บ่ายนี้พระอุทิศกลับมาแต่นากับแม่พิมพ์ก็มาเห็นเต่าอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะเมื่อวานนี่ล่ะไปนากัน ก็เลยมาสรุปเป็นช็อตเด็ดๆให้เบิ่งนำกันเด้อจ้ะเพราะอุทิศเห็นเลขอยู่เตานี่สี่สองเด้อจ้ะสี่สองสองสี่เนี่ยล่ะ มันมานำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ